พระธาตุนารายณ์เจงเวงเป็นปราสาทสมัยบาปวนขนาดเล็กหลังเดียวที่มีภาพสลักงดงามแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปราสาทสร้างด้วยหินทรายสีชมพูทั้งหลังบนฐานศิลาแลงในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุม หันหน้าทางทิศตะวันออกและมีมุกหน้ายื่นออกมา ประตูเข้าทางด้านหน้าเพียงด้านเดียวส่วนด้านอื่นเป็นประตูหลอก ที่มุมทั้งสี่ด้านของพระธาตุเป็นรูปนาคห้าเศียร องค์ปราสาทจากฐานถึงยอดสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ฐานล่างเป็นฐานปัดซ้อนสองชั้นรองรับเรือนธาตุ ห้องคับพระคฤหะประดิษฐานศิวลึง เหนือขึ้นไปที่เรียกว่าชั้นวิมานลักษณะซ้อนต่อเรือนธาตุขึ้นไปอีก4ชั้น แต่ละชั้นประกอบด้วยบันแถลงกลีบขนุนและเทวดารักษาทิศ แล้วจึงเป็นส่วนยอดประกอบด้วยกลดที่อยู่ด้านบนสุด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย